ข้างนอกมาผมดักข้างนอกนะ
อืม อืม ตัวเปิด
มาช่วย มันมีสโคปหนึ่งสี่นะ
นั่นอยู่ไหนวะ ในคลิปนี้มาอยู่กับการเก็บ rank ในเกม Arena Breakout Infinite กันนะครับ จริงๆแล้วเนี่ยคิดเคย rank Legend มาแล้วนะ ตอนนี้ก็ยัง rank Legend อยู่นั่นแหละเพื่อนๆ แต่ว่าคิดเนี่ยไม่เคย ห้าสิบ ดาวมาก่อนเลยนะ แต่ว่าในคลิปนี้เนี่ยคิดพยายามเก็บให้ครบ ห้าสิบ ดาวนั่นเองนะ จริงๆแล้วดูเหมือนจะแบบคิดเหมือนจะดูเล่นเยอะใช่ไหมเพื่อนๆ แต่ว่าจริงๆแล้วเนี่ยคิดเล่นไปทั้งหมด ห้าร้อย กว่าชั่วโมงเองนะ ถ้าเทียบกับ creator คนอื่นเนี่ยเขาเล่นไปพันกว่าชั่วโมงบวกๆแล้วนะ คิดเนี่ยถือว่าเล่นน้อยมากๆนะ แล้วก็ในคลิปนี้ก็เลยมาเก็บ rank ให้เพื่อนๆดูกันแบบชิวๆละกันนะครับ ส่วนปืนที่คิดจะหยิบมาเล่นเก็บ rank ในวันนี้นะครับ นั่นก็คือปืน AK12 ลูกรักของคิดนั่นเองนะ เป็นปืนที่คิดเนี่ยน่าจะไว้ใจได้มากที่สุดแล้วนะ เพราะว่าปืนมันยิงนิ่งมากๆเลยนะ ต่อให้ใส่ scope คูณหนึ่งคูณสี่เนี่ยก็ยังยิงนิ่งอยู่นะ แต่ว่าที่คิดมาใส่ holo ในคลิปนี้เนี่ยเพราะว่าคิดถนัด holo มากกว่านั่นเองนะ คิดเอาเป้า holo เนี่ยทาบศัตรูได้เร็วกว่าคูณหนึ่งคูณสี่นั่นเองนะ พี่ก็เลยใส่ holo มาเล่นในคลิปนี้นะ เพราะว่าอยากเก็บ rank ให้มัน ห้าสิบ ดาวเร็วๆนั่นเองนะอ่ะเรามาดูของแต่งที่คิดใช้ในวันนี้กันนะ ขั้นแรกเนี่ยใส่ dot ตัวที่เพื่อนๆถนัดได้เลยนะ ส่วนคิดเนี่ย holo อย่างที่บอกนะครับ ส่วนท้ายปืนใช้เป็นท้ายตัวที่สองนะ เป็นท้ายตรงรุ่นของ AK12 เหมือนกันนะ ช่วยในการคุมปืนยกไวด้วยนั่นเองนะครับ regrip ใช้เป็นตัว lightweight ตัวที่ ห้า ตัวนี้นะ ราคาถูกแล้วก็ช่วยในเรื่องยกไวแล้วก็ hip fire มาด้วยนะครับ magazine ใช้แค่ mag สามสิบ นัดนะครับ ส่วน handguard เนี่ยใช้เป็นตัวที่สองนะครับช่วยในการคุมปืนมานิดหน่อยนะครับ ส่วนจับหน้าเนี่ยจับสามเหลี่ยมเหมือนเดิมนะครับ จับลูกรักของคิดเองนะครับ ช่วยในการคุมปืนยกไวมาอีกทีหนึ่งนั่นเองนะครับปลายปืนใช้เป็นตัวไม่ได้ใส่เก็บเสียงนะ ใช้เป็นตัวคุมปืนตัวแรกนั่นเองนะครับ ช่วยในการคุมปืนได้ดีมากนะตัวนี้นะครับ ก็แค่นี้เองนะเพื่อนๆ AK12 คิดในวันนี้นะครับ ส่วนราคาประกอบปืนใหม่เนี่ยก็จะอยู่ที่ประมาณ สองแสน ต้นๆประมาณนี้นะครับ รู้สึกว่า AK12 เดี๋ยวนี้จะราคาขึ้นนะ แต่ว่าถ้าเทียบกับ performance ของปืนเนี่ยคิดว่าราคาก็โอเคนะ คิดถือว่ารับได้นะครับ กระสุนของ AK12 จะเป็นขนาด ห้าจุดสี่ห้า คูณ สามสิบเก้า นะครับ กระสุนที่คิดเลือกใช้ในวันนี้เนี่ยจะเป็นเจาะสี่เลเวลสี่เหมือนเดิมนะครับ กระสุน บี พี นั่นเองนะครับ stat ก็พอใช้ได้นะครับ ส่วนราคาเนี่ยก็ถือว่าเป็นราคากลางแล้วนะเดี๋ยวนี้นะครับ เม็ดละ หนึ่งพันห้าร้อย นะ เท่ากับกระสุนสี่ชนิดอื่นๆแล้วนะครับ ส่วน map ที่คิดเนี่ยจะไปเก็บ rank ในวันนี้ก็คือ map คลังแสงในโหมด Lockdown Zone นั่นเองนะ ถ้าจะเก็บ rank เฉยๆเนี่ยคิดว่า แนะนำแค่โหมด Lockdown Zone ก็พอแล้วนะครับส่วนเซตที่คิดใช้เนี่ยก็จะเป็นเซตห้าประมาณนี้นะเพื่อนๆก็เน้นถึกๆหน่อยนะเพราะว่า rank Legend เนี่ยก็ต้องออกจาก raid ให้ได้ด้วยนะมันถึงจะได้แต้มเยอะนั่นเองนะแต่ว่าในซีซั่นนี้เนี่ยก็ถือว่าเก็บ rank ง่ายมากๆเลยนะเพื่อนๆเดี๋ยวนี้เนี่ยใครๆก็ขึ้น Legend ได้นะส่วนใครที่ยังไม่ห้าสิบดาวเนี่ยก็สู้ๆละกันนะครับคิดแนะนำให้รีบเก็บในซีซั่นนี้นะเพราะว่ามันเก็บง่ายมากๆนั่นเองนะครับส่วนทีมในวันนี้นะไปแบบดูโอนั่นเองนะไม่ได้ไปแบบตี้เต็มนะเพื่อนๆเพราะว่าคิดจะเน้นยิงให้มันเยอะๆหน่อยนั่นเองนะครับก็เลยไปกันแค่สองคนนะในวันนี้นะครับและก่อนที่จะไปรับชมเนื้อหาใน raid เนี่ยกดไลค์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ช่อง ChakkyB ด้วยนะครับสำหรับใครที่กำลังมองหาร้านเติมเซฟสี่ช่องหกช่องอยู่แล้วก็ขอแนะนำ Richmanshop No หนึ่ง เรื่องการเติมเกมเติมเกมราคาถูกเติมไวผ่อนได้มีเงินคืนตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงเติมบนเว็บไซต์รับ Richman Coin ใช้เป็นส่วนลดในครั้งต่อไปเติมเกมชั้นนำได้ทุกเกมจ่ายได้หลายช่องทางเติมได้ทั้งบนเว็บไซต์และใน Line เติมเกมราคาถูกเข้าไวผ่อนได้มีเงินคืนต้องที่ Richmanshop ต้องจัดละ มาอยู่กันใน raid แรกครับมากับ map คลังแสงในโหมด Lockdown Zone นะครับใน raid แรกนี้มากับคุณแกงส้มก่อนครับใน raid แรกนี้ตี้คิดเกิดกันที่คอนเทนเนอร์แดงครับ
พวกหมวกขาวอยู่ไหนไอ้สัตว์มานี่ดิ
<laughs>
เหี้ย มึงไง จานเหลืออีกเยอะปะเนี่ยอีกเหลืออีกกี่แต้มเนี่ยกว่าจะขึ้นห้าขึ้นห้าสิบ
เก้าดาวเดี๋ยวเรา
เบื่อบัคเกียนี่ตรงนี้ที่ เข้าข้างในอ่ะ ไม่ต้องสับ ไม่ต้องสับเลยมีคนสับให้แล้ว
ตอนนี้ตี้ที่เกิดฝั่งโรงนอนเนี่ยสับก่อนหน้าคิดไปแป๊บหนึ่งนะพอตี้จากฝั่งโรงนอนสับแล้วเนี่ยคิดก็รีบสับตามทันทีเลยครับตี้คิดเนี่ยกะว่าน่าจะได้เข้ากันก่อนนะเพื่อตี้คิดเนี่ยจะไปดักป่าจากด้านในนั่นเองครับ
เฮียบอดเลยเฮียบอดเลย เข้ามาปุ๊บกูเปิดแหละ บอดข้างหลัง ข้างนอกมาผมดักข้างนอกนะ
อืม อืม
จาน
ครับ
จาน
หลังหลังเรามาปะ
ตีใหญ่
พี่ใหญ่
ไอ้เหี้ยบอด โอ้ นี่หน่อย
ฮะ
เหมือนจะไปฝั่งนู้นว่ะ
โอเค
เอ็ม สี่ เต็มชุด อุ้ย ลุงใครยิงอ่ะ
มันอะตอนนี้จัดการไปตี้หนึ่งแล้วเพื่อนๆแล้วตี้ที่มาเข้าหลังฝั่งโรงนอนเนี่ยเหมือนจะไม่กล้าดันเข้ามาครับตอนนี้ตี้คิดเหมือนจะคุมด้านในกันอยู่ละครับก็เลยมาแวะลุ้นเปิดเซฟกันสักหน่อยครับ
ฟังเสียงก่อน
นี่ดิเป๋าใหญ่มานี่ดิ
ใจหน่อยดิ ผมดูไม่ได้ตลอดขนาดนั้น
ตัวเปิด
มาช่วย
ตายละ
ตายยัง
ตายละ
ตัวเดียวอ่ะ
นี่อะไรวะตัวเดียว ไม่ใช่ตัวที่ได้ยินไม่ใช่เก็บเสียง
เวียน
เอาอีกไม่พอ
โอ้ดาวกี่แผ่น <laughs> ไม่ใช่ ไม่ใช่เสียงนี้
ไม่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 นี่ไม่ใช่
ว่าแม่งรอผมไปกระโดดส่องอยู่ปะเนี่ย
อืมรอวัดเหลี่ยม ตีที่ดันเข้ามาฝั่งรถถังเนี่ยเหมือนจะเป็นบอทคนครับเพื่อนๆตัวที่อยู่ด้านนอกเนี่ยคิดก็เลยไม่ออกไปรูทละกันครับก็ขอลงมาเปิดเซฟใต้ดินต่อเลยละกันครับ
<laughs> เราได้ยินเป็นเสียง เอ็ม สี่ เก็บเสียง
ไม่มีเลยบ้าจริง
เออพี่ก็ไม่โผล่เลยว่ะ ไม่โผล่กูฟาร์มมันให้สัตว์
โรด ของในเซฟเนี่ยไม่แซบเลยครับเพื่อนๆแต่ของนอกเซฟเนี่ยแซบเฉยครับหัวจะปวด ไม่ได้เอาไข่มาเหรอ
ไม่
อ่าไข่ให้ ยัดให้
ไม่มีเงินจะซื้อจน
อืม ดีๆขายไปดิ
ฮะ เดี๋ยวไปดูต่างหน้า ให้มีติดคลังกับเขาหน่อยเพิ่งได้
ห้องเซฟด้านบนเนี่ยโคตรเกลือเลยครับเพื่อนๆมาดูห้องเซฟไข่ด้านล่างกันบ้างครับ เข้าไม่ได้ก็ไม่เข้าก็ออกตี raid ตามนั้นเลยฮะ raid นี้เกลือทุกเซฟเลยครับเพื่อนๆเสร็จแล้วตี้คิดก็เดินฟาร์มในคลังแสงต่ออีกนิดหน่อยครับ
โอ้ยเหี้ยหกช่อง รีดิวรีดัก
แม่ของนอกเซฟเนี่ยมันดีจริงๆนะเพื่อนๆ raid นี้คุณแกงส้มเนี่ยบอกมาว่าการ์ดแดงเนี่ยของดีครับเพื่อนๆก็เลยไปขายเปิดสักหน่อยครับ มีอันนี้ให้ ร้อยสอง
แม็กอะไร
ลูกสาม
เอาไปขายก็ยังดี
อืม
ดีกว่าไม่มีอะไรติดไม้ติดมือกลับ เอาลงมาสับด้วยเด้อ
เสร็จธุระแล้วก็มาออก raid เลยครับเพื่อนๆ raid drop ใน raid นี้เนี่ยถือว่าดีอยู่นะเพื่อนๆแต่ว่าของในตู้เซฟเนี่ยรับไม่ได้ครับให้ของทองมาแค่ชิ้นเดียวเองครับก็เลยช่างมันละกันครับออก re-raid ดีกว่าครับ สวย มาอยู่กันใน raid ที่สองครับรอบนี้เกิดกันที่คอนเทนเนอร์แดงเหมือนเดิมครับเพื่อนๆ บอทนะที่แต่กิ้งอ่ะ ยิงใครวะ คนมา
นี่ใครยิงมันใช่ไหม
ไอ พี เค ใช่
ตานถอยมา ไม่เห็นว่ะอาจารย์
อืมมีคน
ผมเน็ตผมเน็ต
อยู่แถวนั้นอยู่แถวนั้นแหละ โดนโดนโดนอยู่มุมนั่นแหละ
อ้าวโดน
มุมปีนอ่ะมุมปีนของกลางไอทางเข้ากลางอ่ะ บอกไม่ถูกอ่ะ
อ่ารู้รู้รู้หน้าอยู่ติดประตูเลย
อือนั่นแหละมุมนั้น
มีตัวหนึ่งออกมาช่วยอยู่ ตัวหนึ่งเป็นสไนเลย
อ่าฮะ ว้าว
อะไร
จะควักเนตไอ้นี่พอดีมันพีคพอดี
ตายแล้ว ตายสอง ไอตัวสไนกำลังขึ้นเกาะกลางสาม ให้ปักยาจานปักยาบ้างเนี่ย
โนโนโนแม่จังหวะเมื่อกี้เกือบไปแล้วครับเพื่อนๆกำลังจะควักสตาร์ทนาบศัตรูเนี่ยก็ดัน peek มาพอดีครับแต่ก็ไม่เป็นไรครับคุณแกงส้มเนี่ยจัดการมันไปได้ครับและยังมีศัตรูกับคุณแกงส้มอีกครับป่าเราไปช่วยเพื่อนในทีมกันครับ
ได้ยินแค่เสียงปืน
Hello, how are you?
อันหนึ่ง
เอ้า มันหนีขึ้น
ยิงบอทคนฝั่งนู้นกันดีกว่า
ระวังสไนนะข้างบนอะ
เออเขาโดดอะไรอย่างงี้ปะ หรือว่าบนเรดาร์
ไม่ไม่ หน้าผมตัวหนึ่งเหลืออีกตัวหนึ่ง
โอเคเอาให้ได้เอาเลย
ไม่ได้ชุดใหญ่เซตห้าเซตหกเซตห้าตายตัวหนึ่งแล้วใช่ผมตายแล้วอยู่บนเขาน่ะเขาขวาเลย
ฮะ ตายเหรอ
อ่ะอยู่กองหินนั่นแหละตรงที่ผมตายอะตรงกองหินเลย เจ็บมากๆอ่ะคือผมยิงแบบ <laughs> แม่งไม่ตายเหี้ยเจ็บสัส แต่ว่าเพื่อนมันตายแล้ว
แหมกะจะวิ่งไปยิงบอดหาแต้มสักหน่อยครับเพื่อนๆแต่คุณแกงส้มเนี่ยโดนตี้จากฝั่งโรงงานเนี่ยยิงแตกครับตอนนี้ต้องไปลุยแล้วครับ
อีกทีนี้ก็มา <laughs> บอดคน ตัวหนึ่ง
ยิงดิ
บอท
นี่อย่าเพิ่งดิ เนี่ย
ตัวผมผมเล่นสโคปไกลนะ
นั่นแหละ
คนบอทคนบอท เอ้ประตูแดงอะคนบอท
เสียงปืนของศัตรูที่มาฝั่งประตูแดงเนี่ยเหมือนจะเป็นบอทคนครับเพื่อนๆแสดงว่าตี้คนจริงๆเนี่ยเหลือแค่ตี้ที่ยิงคุณแกงส้มแตกครับ
มันมีสโคปหนึ่งสี่นะตัว
อืม
เหี้ยฟอแปดศูนย์ไม่เยอะ
น่าตายนะ
ตายปะ
น่าตายลองแฮกเกอร์น่าตายนะ
เวท
หมดแล้วเนาะ
ไม่แน่ใจ
เอาละแบ็ค
อ่าเนี่ยผมยิงตัวหน้าประตูจานแล้วก็รถเขียวแล้วก็ตัวนี้ตัวนี้สองตัว ตัวที่จานยิงกับตัวที่ผมยิงนะหลังหินแน่นอนปืนโดย แคบๆเลยเด็ดเนี่ย
หลังเข้าไหมจ๊ะแบ็ค เรียบร้อยครับเพื่อนๆให้คุณแกงส้มเนี่ยเช็คชื่อหลังบ้านให้นะครับศัตรูตี้นี้เนี่ยหมดแล้วครับเพื่อนๆแล้วบอกเลยว่างานนี้เนี่ยเอาออกไปไม่หมดจริงๆครับเพื่อนๆทั้งตัวที่คุณแกงส้มยิงทิ้งไว้นะครับพี่ชาย อาร์ พี เค ตัวแรกเนี่ยก็เป็นเซตห้าด้วยนะครับส่วนพี่ชายฟอร์สองคนนี้ด้านบนเนี่ยก็เป็นเซตห้าเหมือนกันครับงานนี้ตัวบรรจงเต็มบรรทัดเลยฮะเพื่อนๆแต่ก็ไม่ลืมที่จะกู้ศพให้คุณแกงส้มครับปืนฟอร์เดี๋ยวนี้เนี่ยมันไม่แพงแล้วเพื่อนๆหลักๆคิดก็แง่ไปแต่ของแต่งครับเอาเป็นว่าเพื่อนๆไปดูเองแล้วกันครับว่าคิดเนี่ยได้อะไรมาบ้างครับ
ปืนอย่างดีอย่างนิ่ง
เอาแค่เซฟฟรีก็พอเคลียร์ของเสร็จเป็นที่เรียบร้อยนะครับคิดเนี่ยก็เข้ามา drop กระเป๋าทิ้งไว้ก่อนครับเพื่อนๆเพื่อจะไปวิ่งเปิดเซฟฟรีก่อนนั่นเองครับ
เฮ้ย ไวเบลเลอร์เลย ไหนมั่ง เฮ้ยมาว่ะ
อุ้ย
บอกเนี่ย
แซ่บ
เฮ้ยโอ้ยเฮ้ย
ๆ
มา อื้อหือ โอ้โห ไอ้เหี้ย โอ้สัส
แม่แต่ละ save เนี่ยรู้สึกเสียเวลายังไงก็ไม่รู้นะเพื่อนๆ หลักๆเนี่ยคิดก็เอามาแต่อัลบั้มเงินสดแล้วก็ของม่วงหนึ่งช่องครับ เสร็จแล้วก็มาคัดกับกระเป๋าที่คิดกองไว้รอบแรกนะครับ แล้วก็ยกกระเป๋าสะพายหลังเดินทางไปออก raid เลยครับ
จะได้อยู่มั้งสองร้อยแต้ม
มาอยู่กันใน raid ที่สามครับ raid นี้มากับน้องชายคิดบ้างครับ น้องดนนั่นเองครับ raid นี้ตี้คิดเกิดกันที่ปั๊มน้ำมันครับ
กันให้
น่าจะอืมเดี๋ยวผมค่อยดูก่อน รอซีซั่นสองอ่ะถ้าสมมติเกมมันปังขึ้นจริงๆผมก็จะขาย
อืม
<laughs> แต่ถ้ามัน drop ลงก็ อืมก็เก็บไว้นี่แหละ
ใน raid นี้เนี่ยช่วงต้นเกมมาเงียบมากๆเลยนะเพื่อนๆ ตี้คิดก็เลยมาลุยกันที่เรดาร์กันต่อเลยครับ
หายหมด คนคนปะเนี่ยพี่คิดหน้าเนี่ยตัวหนึ่ง
โอเค
คนเนี่ยคนตำรวจมั้ง
อยู่
พี่คิดมันโดนทนายยิงมาฝั่งหอสไนมีเหมือนเห็นหัวโผล่มา
โอเค
บนหอเลย
ใช่ใช่มีศพด้วย
ตัวแรกที่คิดยิงไว้เนี่ยเป็นบอทคนนะเพื่อนๆ ใช้ปืน เอ็ม หนึ่งหนึ่งศูนย์ ครับ แต่น้องโดนเนี่ยเหมือนจะบอกมาว่าหอซุ่มยิงด้านหลังสุดของ map เนี่ยตรงบริเวณออกเหมืองนะครับ เหมือนจะมีมือ sniper ซุ่มอยู่ครับเพื่อนๆ ตี้คิดก็เลยไม่เสี่ยงนอน loot กันครับ ไปหาศัตรูยิงต่อที่เขาโดดต่อเลยครับ
สับ
และบัตร
สับ
ทำได้นะ
เอาฟิล์มล็อกนั้นหมดทั้งสองอัน ตอนแรกว่าจะรูทบอทตรงเรดาร์แล้วหน่อยหันไปตรงหอทางในหัวดำๆยืนอยู่นะไม่กล้าเลย หึ ตัวเหรอ
นั่นอยู่ไหนวะ
อุ๊ยบอทเหี้ย ไอ้บอทเหี้ยใส่ไม่รู้
หนึ่งหกอัลฟาติด mark ปะเนี่ยติด mark ด้วยเฮีย
แม่เกือบโดนงูฉกนะเพื่อนๆไอ้พุ่มดอกไม้ตรงนี้เนี่ยมันบังมิดจริงๆนะครับตอนแรกที่คิดเดินขึ้นมาเนี่ยมองไม่เห็นเลยครับเพื่อนๆแต่ก็ยังดีครับที่จัดการมันมาได้พี่ชายคนนี้เนี่ยเป็นเซตสี่ครับมากับปืน เอ็ม หนึ่งหนึ่งศูนย์ กระสุนสี่ครับแต่ scope นี่นะครับเพื่อนๆเป็นคูณหนึ่งคูณหกอัลฟากันเลยครับจัดว่าแซ่บครับ
หึใครเคลียร์บอทให้นะ เฮ้ยอือหือว่าแล้ว มีคนเข้ามา
เรียบร้อย
<chuckles> ว่าอยู่ใครเคลียร์บอทให้วะ เมื่อกี้ผมแหลกด้วยเมื่อกี้ ผมไปอาบน้ำประมาณสิบนาที
น้องโดนเนี่ยโดนตี้จากด้านในยิงแตกครับเพื่อนๆเป็นตี้ที่สับเข้าจากฝั่งรถถังนั่นเองครับถึงเวลาที่จะต้องไปลุยต่อละครับ ตอนแรกที่คิดได้ยินเนี่ยเหมือนจะมีศัตรูนะครับรูทอยู่ห้องคู่ด้านบนครับแต่ตอนนี้มันเหมือนจะวิ่งกลับไปหาเพื่อนๆในทีมฝั่งนู้นละครับคิดก็เลยลองมาเล่นฝั่งทางยาวนี้ดูบ้างครับ
ซ่อมตัวเองรักษาตัวเองฟังเสียงอยู่สักพักหนึ่งนะพี่ก็เลยขอมา loot ตัวแรกที่คิดยิงไว้ก่อนละกันครับเพราะว่าเกราะห้าของคิดเนี่ยแตกไปแล้วเป็นที่เรียบร้อยครับมากับปืนสกาแต่ค่อนข้างดีเลยนะครับและเป็นสกากระสุน เอ วัน ด้วยครับและในกระเป๋าเนี่ยยังมีของทองแถมให้ด้วยนะครับตัวนี้ไม่แย่จัดว่าแซบอยู่ครับเพื่อนๆ loot อยู่สักพักหนึ่งนะครับเอาของมีค่าเข้า safe เรียบร้อยนะครับคิดก็กลับไปดูที่ทางยาวต่อเหมือนเดิมครับ ตอนนี้เสียงที่คิดได้ยินเนี่ยมีสองปืนครับเพื่อนๆ ตำแหน่งที่แน่ๆของเจ้า เอ็ม หนึ่งหนึ่งศูนย์ เนี่ยคิดว่ามันอยู่ในห้องเสื้อที่มีกระจกที่ต้องไขเข้าไปครับ เพราะจังหวะที่ศัตรูยิงเนี่ยมีเสียงกระจกแตกด้วยครับเพื่อนๆ มุมนั้นเนี่ยมันล็อกศพตัวที่คิดยิงไว้ตัวที่สองได้ครับ คิดก็เลยไม่เสี่ยงดันเข้าไปละกันครับ คิดก็เลยมารู้ตัวที่ยิงไว้ตัวแรกต่อ เก็บข้าวเก็บของแล้วไปออก raid ด้านนอกก็ได้ครับ loot เก็บข้าวเก็บของเสร็จก็ออกเดินทางกันครับเพื่อนๆ และเพื่อนๆยังจำช่วงต้นเกมได้ไหมครับ มี sniper เนี่ยอยู่ที่บนหอด้านหลังของ map ครับเพื่อนๆ
เฮ้ยไม่คิดอิ่มยัง
ว่า แล้วก็เจอตัวแล้วครับ sniper ที่ตามหาเป็นแค่ Mosin เซตตัวครับเพื่อนๆก็ loot มาแต่ของใช้นิดหน่อยแล้วก็เดินทางไปออก raid ใต้ดินกันเลยครับสำหรับคลิปนี้นะครับก็เป็นการเก็บ rank ชิวๆนะเพื่อนๆคิดไม่แน่ใจว่าคลิปนี้จะเป็นคลิปสุดท้ายของซีซั่นหนึ่งนี้ไหมนะครับคลิปหน้าอาจจะเจอกันซีซั่นสองเลยก็ได้นะเพื่อนๆส่วนใครที่ยังไม่ rank Legend หรือว่ายังไม่ห้าสิบดาวเนี่ยก็อย่าลืมมาเก็บ rank ก็แล้วกันนะครับก็ถ้าใครชอบคลิปนี้นะครับกดไลค์กด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ช่อง ChakkyB ด้วยนะครับขอบคุณทุกคนที่เข้ามารับชมในวันนี้ด้วยนะครับแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าครับสำหรับวันนี้คิดขอตัวลาไปก่อนครับเล่นเกมให้สนุกนะครับสวัสดีครับจีจี้
มีดงมีแดงติดมือมาไหมเนี่ย
ไม่มี
<laughs> ผมคาใจแม่งมาจากไหนวะ
ที่สี่